เจสซี แบมมั่นใจเอาชนะเกวารา โดยล่าสุดนั้นเจสซี แบม โรดริเกซแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี ซี ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความมั่นใจก่อนการชกของเขากับทางเปโดร เกวาราในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ตามเวลาในท้องถิ่นสหรัฐอเมริการวมศึกเอนนิตซูคาเซียนโดยแบมกล่าวว่ามันเป็นการทดสอบที่ยากและเป็นการชกที่อันตรายเพราะเขาไม่มีอะไรจะเสียและมีแต่จะได้ผมต้องจริงจังกับการชกในครั้งนี้พอๆกับการชกสองครั้งที่ผ่านมากับทางเอสซาดาและเอ็ดเวิร์ดผมว่าเมื่อถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายนเขาเกวาราจะต้องมาด้วยความกระหายที่จะเอาสิ่งที่ผมมีไปและตอนนี้คือเวลาของผมและผมเองก็ไม่เห็นว่าเขาจะสามารถเอาชนะผมได้ผมรู้แค่ว่าผมจะได้รับการชูมือแบมกล่าวกับ Boxing Scene อย่างมั่นใจสำหรับทางแบมเจสซี่โรดริเกซเขาเป็นนักชกในวัย ยี่สิบสี่ ปีเขาเป็นชาวอเมริกันเจ้าของสถิติการชกชนะ ยี่สิบ ครั้งชนะน็อก สิบสาม ครั้งเขายังไร้พ่ายแบมเป็นนักชกดาวรุ่งพุ่งแรงและเป็นแชมป์โลกในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี ซี ในปัจจุบันเขาได้ไต่อันดับขึ้นมาอยู่ในรายชื่อนักชกปอนด์ต่อปอนด์ที่ดีที่สุดในโลกในขณะนี้แบมยังได้กล่าวอีกว่าผมอยากชกอีกสักครั้งก่อนสิ้นปีการได้ชกกับบูธถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับงานใหญ่เช่นนี้และมันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผมที่จะเปิดโลกมวยให้กับตัวเองเจสซี่ แบม โรดริเกซกล่าวนั่นเอง